สนับสนุนโดยชาสมุนไพรตรานพเก้า สวยจากภายในสู่ภายนอกต้องตรานพ
สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะ แล้วก็เลขนำโชคนะคะเด็ดๆของพี่น้องทั้ง8วันเกิดนั่นเองค่ะ นะเป็นคลิปแห่งความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะนะ แต่ว่าลงล่วงหน้า 2-3 วันเนาะเวลานะเพื่อที่เราจะได้ไปเตรียมตัวนะคะหาเลขมงคลนำโชคกันทันการทันเวลานั่นเองนะคะ
จ้ะ
ก็เตือนเสมอนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นคลิปแห่งความบันเทิงนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งเลยนะคะพี่น้องค่ะนะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะสนุกเล่นๆนะคะในแต่ละเดือนนะมีสองวันนะคะ เดือนหนึ่งมี2ครั้งนั้นก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะพี่น้องค่ะนะแต่อย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมาแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ไพ่ยิปซีเป็นตัวที่จะชี้แนวทางว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยควรที่จะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ โอเคนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะในแต่ละวันเกิดนั้นเป็นแบบไหนนะคะเอาอย่างนั้นกันขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ อย่างนี้นะคะ ขออนุญาตจับให้แทนนะคะพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะเอามาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์อ้าว จิบก่อนนะ
จิบชาก่อน อืม
อร่อย นี้ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ในวันที่
16
16เป็นแบบไหน <laughs> นะคะเอาอย่างนี้กันนะ ขออนุญาตจับ4ใบนะคะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะ โอ้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะ อนุญาตให้ซื้อค่ะเห็นเหรียญละนะคะก็คือ7เหรียญแล้วก็ ราชินีเหรียญนะคะเป็นผู้ควบคุมการเงินนะคะแล้วก็มีไพ่นี้เด่นชัดมากเลยพี่น้องวันอาทิตย์หลายท่านกำลัง <laughs> จัดการที่จะหาตัวเลขอยู่นะคะก็คือเดวิลนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น6เป็น6ถ้วยนะคะทีนี้ไกด์ไลน์นะคะบอกว่านี่อนุญาตได้ซื้อแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะทราบพี่น้องวันอาทิตย์เที่ยวนี้เด่นในเรื่องโชคลาภนะคะเอาว่าอย่างนั้นเนาะทีนี้คำว่าโชคลาภนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อลอตเตอรี่และจะถูกรางวัลหรืออย่างไรแต่ว่าได้เงินแน่ค่ะในวันที่16นี้พี่น้องวันอาทิตย์ไม่พลาดคิดว่าไม่พลาดนะถ้าขึ้นแบบนี้นะแล้วก็เขาบอกว่า พี่น้องสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ว่างั้นและ มาจากไหนบ้างนะคะเลขนำโชคนี่ก็บอกว่ามาจากตัวเลขที่ เป็นเลขอันนี้ก็คือเป็นเลข คนรักคนในครอบครัว นะที่จะเป็นผู้มอบให้เรานะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะอาจจะเป็นบุตรหลานลูกหลานนี่ก็ได้นะสาหกถ้วยนะทำนายเป็นแบบนั้นนะและอีกตัวหนึ่งก็คือมาจากพี่น้องวันอาทิตย์อาจจะคำนวณในสูตรของพี่น้องเองเอาว่าอย่างนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือ2ไกด์ไลน์นะคะพี่น้องนะ แต่ถ้าสมมติว่าจะถามเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ ให้พี่น้องวันอาทิตย์เลขอะไรบ้างนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวให้เบลล่าพิมพ์ให้ที่หน้าช่องนี่แหละนะคะ ก็มีเลข7นะคะมีเลข15นะคะแล้วก็6ค่ะ มี7 1 5แล้วก็6ค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆนะคะใน วันที่16นี้ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนนะคะดูกันเนาะขออนุญาตจับแทนนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะบอกว่าไพ่ตัวตนขึ้น3ดาบนี่นะผิดหวัง <laughs> มามากมายก่ายกองคือพี่น้องวันจันทร์เนี่ยนะคะอย่างนี้เลย <laughs> ดูว่าจะไม่เข็ดหลาบ
ได้ดาบ
นะ ดูว่าจะไม่เข็ดหลาบนะเที่ยวนี้นะ <laughs> ก็ยังมีในลักษณะของการขอเสี่ยงนะคะและก็ไพ่มีไพ่เงินขึ้นเป็นผู้ควบคุมเงินเหมือนกันเหมือนกับพี่น้องวันอาทิตย์แต่ว่าสำหรับดูโดยรวมแล้วเนี่ยบอกว่าในวันจันทร์นะในวัน ที่16นะคะ ในวันที่16นั้นเนี่ยเราจะเด่นในเรื่องเครดิตในเรื่องการเงินนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้นะเพราะว่าราชาเหรียญขึ้นก็จะมีในลักษณะว่าเราจะมีเงินทุนนะว่างั้นมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนแต่ถ้าถามว่าเราจะเสี่ยงโชคได้ไหมก็ได้อยู่นะคะพี่น้องนะพี่น้องวันจันทร์ก็อนุญาตให้เสี่ยงโชคได้นะคะในวันที่16นี้นะคะแต่ต้อง ดูกำลังของตัวเองนะคะและดูดวงของตัวเองด้วยแต่สำหรับเที่ยวนี้นี่คือชัดเจนนะคะว่า
ถูก
มีโอกาส นะก็ต้องบอกว่าถูก
จ้ะ
แต่ว่าถ้าเกิดบอกแบบอย่างมั่นใจแล้วก็ไปลงทุนกันเยอะเนี่ยไม่ถูกกดด่าป้าหมอหัวล้านไม่ได้นะ <laughs> เอาอย่างนั้นนะคะก็เรียกว่าแล้วแต่บุญนะคะบุญกุศลของพี่น้องวันจันทร์ด้วยนะคะในแต่ละท่านเนาะมันไม่เหมือนกันอันนี้เราทำนายโดยรวม ถ้าไกด์ไลน์นี่ก็บอกว่ามาจากไหนนะคะสำหรับตัวเลขก็คือตัวเลขในลักษณะของเป็นตัวเลขของพี่น้องที่อาจจะเป็นเฝ้าอยู่ก็ได้นะคะเฝ้าด้วยความเพียรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิดหวังมาหลายรอบแล้ว <laughs> ว่าอย่างนั้นนะเป็นไกด์ไลน์นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นตัวเลขที่มาจาก มีคนมอบให้หรือมีคนบอกนะคะว่านี่นะจันซื้อเลขนี้ดูสิเอาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอันนี้ก็คือผู้สนับสนุนนั่นเองค่ะเป็นผู้ ให้โชคลาภนะเที่ยวนี้และถ้าจะถามเลขหน้าไพ่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเลขอะไรบ้างนะคะก็มีเลข3นะคะพี่น้องค่ะนะ2 1 3 2 1แล้วก็0นะคะพี่น้องนะ3 2 1 0และเขาบอกว่าพี่น้องวันจันทร์ระวังเลข5นะคะพี่น้องนะค่ะโอเคอนุญาตให้ซื้อค่ะและก็ขอให้พี่น้องวันจันทร์เฮงๆค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารปรากฏว่า นะว่า ถามว่าเด่นมากไหมก็ไม่ได้เด่นมากมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ในวันที่16นี้นะแต่ ก็ไม่น่าเกลียดนะคะถ้าจะได้เงินเนี่ยก็บอกว่าจะได้มาจาก ลูกค้าได้มาจากการงานของเราโปรเจกต์งานของเราเป็นหลักละค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ถ้าใครคิดที่จะเสี่ยงก็ไม่ได้ห้ามนะคะอันนี้ก็บอกว่าดวงใครดวงมันนะห้ามกันไม่ได้นะคะ อยู่ที่ตัวเราเป็นหลักนะแต่มันไม่ขึ้นเหรียญก็แสดงว่ามันไม่เด่นมากนักนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคเที่ยวนี้ไกด์ไลน์บอกว่าตัวเลขถ้าสมมุติต้องการที่จะเอาตัวเลขมาพี่น้องวันอังคารเที่ยวนี้ไพ่ก็ชี้บอกว่าเป็นตัวเลขที่เคยถูกเนี่ยนะไพ่รักหวนขึ้นนี่ก็แสดงว่า ถ้าเคยถูกนี่ถ้าเราจำได้เนี่ยเขาบอกว่าจะกลับหวนกลับมาให้พี่น้องวันอังคารเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องพยายามจำนะคะพี่น้องนะแล้วก็อีกไกด์ไลน์หนึ่งนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากทางไกลมีคนส่งข่าวมาให้ว่าเลขนี้เด่นเลขนี้ดังนะเหมือนที่เรา ที่ ผ่านมานะ
ค่ะ
ก็ส่งมานะคะ เลขนี้เลขนี้เลขนี้ก็ลองดูนะคะพี่น้องนะอย่าหลายเลขนะคะไม่งั้นแล้วจะลำบาก
อืม
<laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันอังคารนะ และ สองไกด์ไลน์นะก็คือเลขที่เคยออกแล้วแล้วก็เลขที่อาจจะมาจากทางไกลอย่างที่ว่านะคะพี่น้องนะ และถ้าสมมุติว่า นะถามเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้พี่น้องวันอังคารนะคะมีเลขอะไรบ้างเนาะ มีเลข5นะคะมีเลข7มีเลข3นะคะแล้วก็มีเลข0นะคะ5 7 3 0นะคะพี่น้องวันอังคารขอให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันนี้เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนั้นเนี่ยสวยมากค่ะพี่น้องค่ะนะสวยมากค่ะเที่ยวนี้นะคือสวยทุกเที่ยวแล้วป้าหมอ <laughs> มี10เหรียญนะคะก็คือ
อืม
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินถ้าขึ้นตรงๆก็คือธาตุอันนี้มันเป็นธาตุดินนะคะก็คือเรื่องของเหรียญเรื่องเงินทองเรื่องโชคลาภนะคะเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยประมาณนี้ถ้าใครที่มีเหรียญเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเหรียญ นะคะเหรียญสูงสุดก็คือ10เหรียญเนี่ยนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ แจ่มมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะ พี่น้องวันพุธกลางวันเด่นในเรื่องการเงินนะคะพี่น้อง ขอบอกว่าการเงินเนี่ยจะได้แน่นะคะพี่น้องค่ะนะวันที่16เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นช่องทางใดช่องทางหนึ่งอันนี้ก็ไม่อยากจะระบุว่าถูกหวยนะแต่ได้เงินนะคะแล้วก็อนุญาตให้ซื้อนะคะพี่น้องค่ะต้องซื้อค่ะเที่ยวนี้นะ และตามกำลังนะคะพี่น้องนะ ต้องอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะ ทีนี้มาดูไกด์ไลน์หน่อยนึงถ้าต้องการที่จะเอาตัวเลขนำโชคนะคะพี่น้องเลขอะไร ก็บอกว่าเป็นเลขพาหนะของเรานะคะเลขรถของเราที่เราใช้เป็นประจำนี่เขาจะนำโชคลาภมาให้เรานะคะแล้วก็เลขมาจากคนรักนะคะคนในครอบครัว บุตรหลานหรือว่าคนรักของเราเนี่ยนะคะสองไกด์ไลน์นะคะพี่น้องค่ะนะเที่ยวนี้นะถือว่าสวยงามมากสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันและมาดูว่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรเที่ยวนี้นะคะ มีเลข1นะคะเลข3นะคะเลข5และก็เลข0ค่ะมี1 3 5 0ค่ะพี่น้องวันพุธกลาง วันค่ะขอให้เฮงๆค่ะเอาละตอนนี้เรามาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็เด่นเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะก็ในลักษณะของว่ามี8เหรียญขึ้นแต่ว่าจะเด่นไปในลักษณะว่าเราได้เงินจากการลงทุน อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะซื้อหุ้นเอาไว้ นะคะและเราก็ขาย นะขายแล้วมันได้กำไรอย่างนี้ได้ด้วยนะมันไม่ได้เจาะจงว่าในไพ่ใบนี้ไม่ได้เจาะจงว่าเราจะต้องถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลนะคะอย่างนี้นะแต่ว่ามันอาจจะการที่ว่าเราจะ มีการลงทุนก่อนหน้านี้แล้วมีการขายแล้วได้กำไรประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง นะแต่มันก็ไม่น่าเกลียดเนาะมันก็โอเคอยู่นะคะพี่น้อง <laughs> อนุญาตให้ซื้อเหมือนกันนะว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนจะถามว่าตัวเลขน่าจะแนวทาง มาจากทางไหน ก็คือ1นี่2ไม้เท้าก็คือมาจากทางไกลเหมือนกันมาจากสื่อออนไลน์เหมือนกันนะคะอย่างเช่นมีคนส่งมาเป็นเลขดังๆนะคะแต่ถ้าสมมติเป็นหลายตัวนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ต้องเอาตัวที่เรารักเราชอบหรอนะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเยอะตัวนะอย่างนี้นะมีคนส่งมานะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือมาจากเลขที่เราเฝ้านะเราเฝ้าด้วยความเพียรตลอดและยังไม่ได้ออกเนี่ย นะถึงเวลาก็อาจจะออกได้แล้วนะคะอย่างนี้เลยเนาะก็เป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องเฝ้าอยู่นะเหมือนเลขที่บ้านอะไรเงี้ยไม่เคยออกสักทีหนึ่งก็ลองซื้อมันอีกเที่ยวหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะมันก็จะถูกเอาว่าอย่างนั้น <laughs> เอาอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะมันจะออกแล้วไม่ใช่ถูกมันจะออกแหละ โอเคนะและสำคัญไลน์พอค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ เอาอย่างนี้กันและถ้าถามว่าเลขหน้าไพ่นี่เที่ยวนี้ ให้เลขอะไรคะแน่ก็มีเลข2มีเลข8นะคะ9แล้วก็1 2 8 9แล้วก็1ค่ะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้ พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะขอให้เฮงๆค่ะโอเคต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะ พี่น้องวันพฤหัสบดีไม่เด่นมากนักนะคะเพราะว่า ไม่มีเหรียญนะคะแต่มีไพ่ใหญ่หนึ่งใบก็คือThe Emperor นะคะ The Emperor นี่นะไพ่ใหญ่หนึ่งใบนะคะพี่น้องค่ะนะและก็มีความรู้สึกว่านอกจากว่าไม่มีเหรียญแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าไม่ซื้อได้จะดีพี่น้องวันพฤหัสบดีเที่ยวนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องมันดวงใครดวงมันเนาะบางท่านนั้นก็ถูกบ่อยมากพี่น้องวันพฤหัสบดีเนี่ย ที่เป็น FC ป้าหมอเนี่ยนะ ก็ จะส่งมาทุกงวดแหละนะคะว่าเนี่ยนะ ได้กินขนมบ้างอะไรเนี่ยนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะก็ต้องพิจารณาเอาแต่ถ้าดูในเที่ยวนี้ไพ่ทักนะคะบอกว่าไม่ค่อยเด่นในเรื่องโชคลาภมากนักนะคะอย่างนี้เลยโอเคนะและถ้าจะถามตัวเลขนะคะถามตัวเลขว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ย ไพ่ชี้แนวทางมาว่า เลขมาจากไหน นะคะก็มาจากสิ่งที่เรานับถือเนี่ยเห็นไหมคะ สิ่งที่เรานับถือขอพรครูอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ของพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะครูบาอาจารย์เนี่ยนะแล้วก็อาจจะเป็นเลขผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่เรานับถือนะคะ จะเป็นเลขคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะคะเป็นเลขหัวน้องหัวหน้านี่ก็แล้วแต่นะคะนี่ก็ได้อยู่นะคะไกด์ไลน์เดียวนะคะพี่น้องค่ะเนาะ อย่างเงี้ยไกด์ไลน์เดียวนะ และถ้าถามว่าเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้เนี่ยให้เลขอะไรนะคะพี่น้องมีเลข1เลข5 โทษนะคะเลข1เลข5นะคะและก็เลข4เลข2ค่ะ1 5 4 2ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ มาดูพี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้เลขจะเข้าไหมนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะก็ไม่น่าเกลียดนะคะพี่น้องนะถึงแม้จะไม่มีเหรียญ ก็ตามแต่มีไพ่ใหญ่2ใบเลยนะ Temperance กับนะคะ The Hierophant พระสังฆราชนะคะอย่างนี้เลยนะคะก็ถามว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะ เสี่ยงโชคนะลงทุนน้อยๆนะคะ ไม่เยอะอย่างนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องวันศุกร์นะคะก็โอเคอยู่นะคะอย่างนี้ และถ้าถามว่าเที่ยวนี้ ตัวเลขมาจากไหนก็คือตัวเลขมาจาก เป็นเลขประจำตัวของเราเลขประจำตัวของพี่น้องวันศุกร์นะอาจจะเป็นเลขอายุก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้นะ guideline นะเป็นเลขอายุก็ได้หรือเป็นเลข บัตร ประชาชนของพี่น้องวันศุกร์ก็ได้นี่อย่างนี้ได้เลยนะคะนี่ guideline ที่1 guideline ที่2ก็คือเป็นเลขที่อาจจะเคยถูกนี่อย่างนี้นะคะ Temperance ก็คือหวนกลับมานะหมุนกลับมานะ อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นใครที่เคยถูกและจำได้ก็ซื้อมันอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง ลองเสี่ยงดูนะเล่นๆสนุกๆนะคะพี่น้องนะค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเลขนะครูอาจารย์ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะเลขครูอาจารย์ก็ได้นะสาม guideline ค่ะพี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้นะคะ และ ถ้าถามว่าไพ่ ยิปซีให้ตัวเลขหน้าไพ่อะไรเที่ยวนี้นะคะก็มีเลข1นะคะ เลข5เลข1เลข4นะมีเลขเบิ้ลด้วยนะมีเลข1 5 1 4ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน เสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เที่ยวนี้ดูว่าจะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างไหม <laughs> นะคะ
โอ้
มาแล้วนะคะวืดเหมือนขอทานเลยมีเหมือนกันค่ะมีเหรียญเหมือนกันแต่เป็น5เหรียญ <laughs> นะคะก็คือความหมายก็คือหมายความว่า มันอกหักมามากเลยกับการที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถูกนะ แต่ถูกแล้วเหมือนไม่ถูก <laughs> ว่างั้นนะคะสำหรับบางท่านนี่ถูกเหมือนไม่ถูกก็คืออาจจะติดลบหรืออย่างไรอันนี้เที่ยวนี้ก็ต้องเอาถ้าจะเสี่ยงนี่ต้องคำนวณดีๆนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันเสาร์นะคะ และก็มาดูนะมีเหรียญค่ะมีโอกาสก็ให้ซื้อค่ะเที่ยวนี้นะ แล้วก็ไพ่ The Magician มาด้วยนะคะแล้วก็ไพ่ใหญ่นะคะ Strength มาด้วยนะคะแต่ว่าเด่นนั้นเนี่ยพี่น้องวันเสาร์นะคะบอกว่าเงินนะมาจากการงานเป็นหลักต้องทำในแน่โปรเจกต์งานแล้วก็ทำงานผิด โครงการงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เบิกเงินเนี่ยก็ได้ตังค์นะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ในเที่ยวนี้ถ้าจะซื้อเนี่ย ก็ตัดใจซื้อนะอย่าขี้เหนียวนะอุ้ยตายแล้วกลัวผิดอย่างนี้ไม่ถูกนะเบลล่านะนั่งตาแววอยู่นี่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะซื้อนี่ก็คือตัดจ่ายเลยนะคะอย่าขี้เหนียวนะคะ
จ้า
เราก็มีโอกาสได้อยู่นะคะอนุญาตให้ซื้อค่ะและ ไกด์ไลน์เที่ยวนี้เลขมาจากไหนนะก็ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะคือเลขมาจากที่เราคำนวณสูตรนะหรือเซนส์พิเศษแรงเที่ยวนี้นะ
คำนวณ
วันเสาร์นี่เซนส์พิเศษแรงเที่ยวนี้นะ หนึ่งมาจากสูตรของตัวเองนะมันโอ้ยหลายสูตรเหลือเกินนี่ป้าหมอก็มีสูตรของป้าหมอ <laughs> อันนี้แล้วก็อาจจะมาในลักษณะของการที่ เซนส์พิเศษอย่างเงี้ยนะก็คือเลขที่บอกว่าอยากซื้อ หรือฝันนะหรืออย่างไรเนี่ยเที่ยวนี้นะแรงมากจ้าพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่ะซื้อนะคะซื้อนะคะพี่น้องค่ะ และ นะอันนี้ก็คือ guideline เดียวนะก็คิดว่าน่าจะมาจาก สูตรของเรานะคะหรือ sense พิเศษของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์ แต่ถ้าสมมติถามหน้าไพ่ ให้เลขอะไรนะคะเที่ยวนี้ก็จะเป็นเลข5 8 1 4ค่ะ5 8 1 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะโอเค ฉะนั้นป้าหมออวยพรนะคะพี่น้องค่ะนะในวันที่16กรกฎาคม2564ซึ่งจะตรงกับวันอะไรนะ ลอตเตอรี่รางวัลจะออกตรงกับวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะดีมากเลยนะตรงกับวันศุกร์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย นะคะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงนะคะแล้วก็หมายความว่ามีโชคหนักๆให้หมดหนี้หมดสิน นะอันนี้ต้องสาธุนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ